ตกปลาเหมือนเดิมครับผม วันนี้ก็มาแก้มือบ่อ ST Fishing คลอง10ครับผม หลังจากวันที่2ได้ไป3แต้มครับผม โอ้วันนั้นสุดจัดเลยครับผมปลากินระแวงจัดเลย วันนี้สภาพหมายก็เมื่อคืนฝนตกหนักครับนั่นนะ ฝนตกหนักเลย ถามจาก คนแถวนี้ครับผม ก็ ดูไม่มีปลาสวายขึ้นเลยครับผม ดูสภาพหมายเลย โอ้ถือว่าเจองานหินครับผม ก็ไหนๆก็มาถึงแล้วครับ รอลุ้นชมกันไปครับผม ก็ลงเบ็ดด้วยกัน2คันครับผม คันละ100ปลาออกไม่ต้องชั่งเลย รอชมผลงานครับ เดี๋ยวยืนส่งงานครับนะ ก็ทำเวลาครับ เวลามีน้อยก็ไล่ถมเหยื่อสัก 3-4 รอบกันครับผม ก็รอติดตาม ชมผลงานเลย สภาพก็ วันนี้ก็นานักตกปลาก็ทยอยเข้ามาเรื่อยๆครับผม ถือว่าไม่เยอะเหมือนวันเปิดบ่อครับ ก็ ประมาณนี้ได้เลยครับผม รอรับชมกันไปเรื่อยๆ
ไม่เสียงแล้วอ่ะ
วันนี้ตกปลาครับผม ลุยกันเลย ออกมาสายแล้วผม ลงเบ็ด 7:30 รอลุ้นชมผลงานนะผม วันนี้มาแก้มือบ่อ ST Fishing คลอง10ลำลูกกาครับ มารอบนั้นได้ไป3แต้มครับผม ห่างกันประมาณ10วันได้ครับผม วันนั้นวันที่2เปิดบ่อ วันนี้ วันแม่แห่งชาติครับผมว่าเป็นวันหยุดก็ วันหยุดยาวแล้ว ก็มาแก้มือกันไป รอ รับชมผลงานครับ
ไม่เอาแล้วพี่ออม
เหยื่อที่ใช้ก็เม็ดโฟมครับผม เป็นตัวเกี่ยวเม็ดโฟมกับมันหมูหมักน้ำแดงนะครับผม ก็ 0.5 กับ 0.8 ครับเบ็ดตะกร้อ 2.5 เซนตะกั่ว 20 กรัมครับผม สายหัก4 30 ปอนด์ครับ ลุยกันต่อเลยครับ มีเวลาจำกัดครับ
ว่าตายเดินมาอยู่ ว่าตาย โอ้เด็กกินไม่เจ้าเลย
ไล่ถมเหยื่อครับสัก 3-4 รอบสไตล์ผมจะไล่ถมเหยื่อครับเหยื่อช่วงแรกก็จะเป็นฝุ่นครับ ไม่ต้องปั้น มารอลุ้นชมผลงานครับผมเดี๋ยวเย็นๆส่งงาน รอชมผลงานครับผมลงเบ็ดเป็นที่เรียบร้อยแล้ว รอลุ้นอย่างเดียวครับ จะเข้าเมื่อไหร่เหยื่อเดิมครับผมสูตรเดิมเลย ถ้าชอบคลิปนี้กดใจเป็นแชร์ครับ เดี๋ยวพาไปหมายไหนติดตามไปเลยครับพี่เดย์พาไปตกปลา